ครับช่วงนี้ก็ บรรยากาศยามเช้านะครับนี่เดี๋ยวมีโอกาสนะ ออกมาดูหมายหน้าประตูน้ำนะก็มาดูกันเลยว่า จะมีปลาช่อนไหมนะครับ เด็ดแน่นอนวันนี้ลุย มาเรามาใส่เหยื่อกันเลยเหยื่อที่ใช้นะครับเป็นเหยื่อกบยางพรานอุดรนะครับกลับมาเบิ่งกันเลยว่าเด็ดไหมนะครับ สีสันสวยงามน่ารับประทานมาก นี่เลย ฝากผลงานไว้ด้วยในช่องทาง YouTube นะครับนี่ ลงเบ็ดไม่โผล่นะครับหุ้มแน่นอนตัวนี้ มา เช้านี้เราจะมาหวดกัน พระเจ้าจงเข้าข้างข้าไปลุย เฮ้ยเฮ้ย เย็ดเปรียบพระเจ้าไม่เข้าข้างเลย มันฟูซะก่อน เอาไหม เอาใหม่นะครับเอาใหม่ เอาละเอาละ ดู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 บุบะ โอ้โห หนาบัวมาก กัดแล้วกัดโบโดนกัดอีก หวด หวดมาแล้ว โอ้โหแต้มแรกของเรานะครับ บุบะชิชะ ชิ นี่ มาแล้วนะครับมาแล้ว เดี๋ยวเราวางคันนิดนึงครับ นี่ ตัวแรกนะครับ กัดกบยางพรานอุดรนะ เต็มบลกุเลย สุดเลยกระเทยบอก มา เดี๋ยวเราจะ นับแต้มนะครับ ว่าเช้านี้เราจะมีผลงาน กี่ตัว เกือบใส่ง่ามมากใส่เนี่ย เอา อยู่ไหนล่ะ ครีมเราอยู่ไหน นี่ไง ทากันแดด มา เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ถุงนะครับ ถุงหิ้วหูนะครับหิ้วหู มา โอ้กระโดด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  โอ้โห มา ขึ้นมานี่โอ้โหหลุด บ้าบอ บ้าบอคอระฆัง ให้ตายสิ หลุดนะครับเมื่อกี้ นายจะหลุดบ่อยไม่ได้นะ ขี่ไล่ว่าท่านนะ เป็นคลื่นมาเลยนะ เอา ซ้ำอีกดอก เผื่อคุณจะรู้เอ้ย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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห เอาละ คุณเสร็จฉันแล้ว ยอมมอบตัวซะดีๆ จ้ะ ปึ๊บ โอ้พระเจ้า นี่มันเต็มง่ามปากเลย ใส่ก็จะมัน ใหญ่กว่ากันนิดนึงนะครับ โอ้โห ยามเช้านะ มันมือเลย ไปเดี๋ยวปลดออกนะครับ เต็มเหนียงเลยวะ บอกแล้วแซ่บ ของแซ่บยามมื้อเช้านะ ไปเดี๋ยวใส่ถุง ใช้กันได้ เฮ้ย ฟูทำไมล่ะ บึ บึบะ เฮ้ยกัดแล้วหวด กัดแล้วหวดหวดมามา มา ขึ้นมา โอ้โห3 แต้มแต้ม3มา โอ้โหเป็นโดนแน่ๆ ตัวนี้ตัวใหญ่นะดำบ่ได้นะ ค่อนข้างแบบ จะตัวใหญ่นะครับ มา ขึ้นมา เชื่อ นี่ ใส่แบบ สวยมากนะครับ เต็มปากเลยนะครับกบยางพรานอุดรนะครับโอ้โห เด็ดมากวันนี้ครับ เมื่อกี้นี้นะแบบ พอดีตีเขาช่องนะวิ่งมากัดเลยนะครับมีผลงานครับผมแต้มนี้เป็นแต้มแบบแต้มที่3นะครับก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับในช่องโจพรานอุดรในนี้โจพรานอุดรจะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เราต้องไปทำงานแล้วนะครับมีผลงานก็ถือว่าโอเคไปเดี๋ยวมื้อหน้ามาจัดกันไหม สำหรับวันนี้โจพรานอุดรจะขอลานานักตกปลาท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับผมไป ทำงานเราปิดคลิปไปแล้วแต่เราลืมปล่อยปลาให้ตายเถอะมาเดี๋ยวมาปล่อยปลาพร้อมกันนะครับ อิชะ นี่3ตัวนะครับ3ตัวแบบแจ่มงามๆเลย ไป ขอบคุณที่มากัดนะครับ ไปละไปละ ไปละไปละ เอาสู้ไป แง่ดาคนบอกเขาไป ไป